อายุ 59 ปี ว13 093 085 7998 093 085 7998
EMS มาเร็ว
รับแจ้ง 0112 0112 จังหวัดที่ 2576 2576/01 หมดอแปรเปลี่ยน
หลุดหมดแล้วเนี่ย
นี่ชน
ขาขาดจริงไหมนี่
ยังถามน้องเขาว่าขาด
ขาดบอกคะ
ขาดหลุดเลยเหรอ
ขาดข้างหนึ่งพี่
เออ ผู้หญิงเหรอ
ไอ้ข้างหนึ่งพี่ ไอ้ข้างหนึ่งอ่ะมันอยู่ตรงนู้น
ยังไม่เก็บหรอ
ไอ้ตัวที่ขาดเก็บไปแล้วเก็บไปแล้วเมื่อกี้เก็บใส่ถุงมาแล้ว เก็บไปด้วย
ไหนประตูขึ้นไปรับบนรถหน่อย
ผมส่งให้
ขอทูช่วยเขาหน่อย
ปวดหน้าดู แต่น้องหายใจได้อยู่ ที่เห็นอยู่
เขาเมาไหมอ่ะ
โอ้โห
ชิมเลย